ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ว บอกเลยว่าซีซั่นนี้เราจะต้องขึ้น ดิวิชั่น1ให้จงได้นะทุกคน คือผมพูดมา3ซีซั่นแล้วเนี่ย <laughs> ว่าจะขึ้นD1อ่ะ คือไม่ขึ้นสักทีนะโห มันก็ค่อนข้างยากนะทุกคนสำหรับผมเนี่ย แพ้ชนะอยู่เนี่ยวนๆอยู่ไงทุกคน ทุกคนเราจัดแผน หลักเรามานะ แผนนี้นี่บอกเลยบุกดีดับดีนะ
As torcidas.
ไปครับเนมา
É dado o apito inicial, o jogo começa.
เบล แทงมันที่เบล เขาเล่นเบ ลยกไปนะลูกนี้บาติส
Quem você destacaria para esta partida?
ไม่ถึง
Um dos melhores de todos os tempos e certamente um dos maiores goleiros também, Peter Cech.
ดักได้ไหมนี่ เจม ชิปพายเปเล่
Cech tá bem demais, chutou!
อุ้ยจะบอลกันวะเนี่ย
Boa defesa!
คิดว่าจะล่อผมเสร็จแล้วนะ
Esse cara sabe ler a jogada.
แหมเพิ่งเคลียร์บอลมาแท้มันจะล่อผมเสร็จแล้ว
E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida.
ถ้าโดนนำก่อนนี่มี สิทธิ์แพ้นะ บังไว้ก่อน
Cobraram um escanteio curto demais.
นี่ไง
Chegou na hora para interceptar o passe.
บอกแล้วว่าให้บังไว้นะ
Levou um calor ali, agora quer dar o troco.
ยกไปที่บาติส แล้วพักบอลลง ดีไหม
Geralmente é isso que acontece.
โห จะบอลยาวแล้วนะ
A Tailândia retomou a bola e vai atacar de novo.
ซาร่าลำทัด
A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação.
ไม่พ้น อีก บูโยช่วยหน่อย ตัวนี้ กองล่างผมสองคนนี้โห
O cara até que conseguiu passar por trás da linha da defesa, mas o passe não chegou.
ช้าทั้งสองคนเลยนะ สปีดคือไม่ถึง 80 ทั้งคู่อะ
Até conseguiram se desmarcar, mas o passe acabou saindo ruim.
ค่อน ข้างเล่นยากนะ แต่เราต้องพยายามอย่าเข้าพด
Recebe Sneijder.
ตัวมันเหนียวอยู่แล้วแต่สปีดช้าอย่างเดียวนะ
Interceptação fundamental.
แล้วเนมาเต็มข้อที่โอ้โห
Neymar!
เนมาลูกอย่างนี้นี่ผมได้กินบ่อยนะ ม้วนๆแล้วก็ซัดเต็มข้อนะ คือดีอ่ะ
Batistuta.
บอกเลยว่าเนมานี่เป็นตัวที่
Ele fugiu, passe veio.
ยิงค่อนข้างแรงนะ แล้วเนมา
Mas que bela! Olha o chute!
สวยโอ้โห ดับเบิลทัชแล้วปั่นโค้งๆนะ
Oh, está aberto o placar aqui no estádio.
คมจริงว่ะ
Essa partida promete.
ผมบอกเลยว่าร่างนี้ผมคาดไม่ได้จริงนะ
Um gol maravilhoso, merece os aplausos.
ผมต้อง ใช้อะ ผมต้องมีติดตัวทุกตานะ
Futebol é coletivo, mas muitas vezes o talento individual faz toda a diferença.
เนมานี่มันสุดจริงนะทุกคน ผมเป็นคนที่ชอบเล่นตัวที่มีความพิวๆนะ เนมาเมสซี่เนี่ยคือถูกใจเลย
A Tailândia mexeu no placar.
แต่ต้องมี ความไวนะทุกคน
Foram muito bem para abrir o placar e acredito que vão continuar pressionando.
ไม่ใช่ว่าผิวอย่างเดียวแต่ ไม่มีความไวนะ อย่างอิสโก้เนี่ยโอ้โห ผิวแต่ไม่มี
Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum.
ความไว มันก็เล่นยาก นะ ตัวเรื่องนี้มันต้องมีความไวนะทุกคน มันถึงจะมีประโยชน์
Tenta o passe em profundidade.
แล้วชิปพายอะ
É, não quis saber de brincar.
ต้องเคลียร์ก่อนนะ ตอนนี้ผมเปิดสามารถแอสซิสนะทุก
A ideia foi muito boa, hein?
คนโอ้โหคือบอกเลย ว่าเล่นโคตร
Mas a execução nem tanto.
ง่ายอะ
Foi tudo muito bem até chegar na hora do último passe que não chegou na frente.
ทำไมตั้ง นานผมไม่เปิดวะ ใช่มันเล่นโคตรดี เป๊ปสูงครับเป๊ปออกไปแล้ว
Forçou um pouco ali o lance.
ยังดีนะยังออกฝั่งมัน
Bateu o lateral no pé da defesa adversária.
นี่ไง
Estava muito atento no lance.
จัดเป็นใจไม่ ดี ไม่ได้บอกแมปนะ
Shevchenko, pode ser agora!
แล้วเปเล่มายก
Bateu! Jogou bola que estava virada e pôs ordem na casa.
เคลียร์ทิ้งก่อนทุก คน เปเล่แม่งมาชงกินเองสองลูกนะ ทางซ้ายนี่มันจะเอาเราให้ได้เลย
Rodri.
แทงไหม
O treinador está querendo que o time dê uma segurada para terminar essa etapa.
เบล โค้งไม่ ดี อีก ทีดิ
Pelo menos é o que parece e é o correto.
ก็ไม่ถึงอีก
Não tenha dúvida que ele mesmo não está contente.
Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação.
โอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
E ele acha um bom passe.
ภาพนี้มันคุ้นๆตานะ
Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão.
<laughs> คือโดนบ่อยลูกเนี้ย
Batistuta usa o corpo para desequilibrar o adversário.
เฮ้ยลุกดิ โอ้โห
E acabou indo para o vazio.
ตั้งนานมึงไม่ลุก
Tentou o passe.
แล้วลุกมาก็ไม่วิ่งทำช่องนะ
Futebol chega em... Está terminado o primeiro tempo.
สวย เนย์มาร์ผมแม่งโหไม่ลุกทุก
Deixa o placar te enganar.
คน ลุกมาแล้วก็ไม่วิ่งทำช่องนะเมื่อกี้
Começa o segundo tempo.
Olha, se eu fosse ele, eu ia continuar jogando como se estivesse 0-0.
แทงไปดิ
Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem.
สวยถึงด้วย ตบให้เนย์มาร์ ดับทัดหนึ่งแล้ว เต็มคอดีสวย เนย์มาร์เราสองลูกว่ะ
Um golaço de Neymar!
แบบนี้ลุ้นแฮตทริกนะเนย์มาร์ผมนะ
Um gol para aumentar ainda mais a vantagem.
เป็นไง ทุกคน เป็นตัวที่โหจบสกอร์ โคตรคมอะ
Um chute bem traiçoeiro, próximo da perfeição.
ถึงจะไม่ได้คมมาก เถอะ แต่มันก็ดีนะระดับหนึ่งอะ
Que beleza, que pintura. Só de ele arriscar dali já diz que treinou muito esse chute e valeu a pena.
คิดถูก จริงที่ผมซื้อมาเอ้าแล้วเนย์มาร์ผม โอ้โห
A Tailândia conseguiu abrir 2 gols de vantagem.
จะแฮตท ริกซะแล้ววะ
Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro.
เว็บ โยนมาดิ เพื่อหลุด
Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro.
ได้ป่ะ ไม่รู้จะต้องลองยกล้วนนะ
Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol.
แล้วคาร์เบล เรา แบบนี้
Gareth Bale!
ออกเฉย
Que beleza!
มันยิงเท้าขวาแล้วไม่ถนัดเมื่อกี้
Sobrou intensidade. Pode não ter resultado em gol,
แต่ทำไม มันถึงยิงเท้าขวาวะ
mas explorar o contra-ataque claramente é uma ótima opção.
หรือมันโดนเบียดอยู่ทุกคน ถ้ายิงเท้าซ้ายที่เข้าไปแล้วนะผมว่านะ เบลมันค่อนข้างคมอยู่นะผมว่า
Snyder. Não teve moleza.
ไอ้ไงปูโยเราเก็บสอง
Modric tá brigando para se impor por ali. Ele é muito persistente.
Com um craque não se brinca.
จังหวะ นี้แทง
Por enquanto tá dando certo essa marcação em cima dele, não dando espaço para pensar, para jogar, para respirar, para fazer nada.
ไม่ถึงเลยมา สาเห็น วิ่งข้อบอลนะเมื่อกี้ นี่ไง
Ele segurou demais a bola, não tinha necessidade para isso.
มาที่บาติส
Tem gente que não gostou nem um pouco, eu também não.
ส่งให้เนมาร์ ยังไง เนมาร์ ไม่รอดวะ
Adam
สองตัวลุ มไปนะ
roubou a bola na hora certa.
Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída.
นี่ไงเปียปูมันเหนียวอยู่แล้ว
A defesa foi muito bem, não deu espaço para correr nem para virar para o gol.
เฮ้ยบอล ที่ใจเย็น เก็บได้กำลังไว้ก่อน ใส่เข้าในมา
Agora é com Rooney.
โอ้โหสุดไปนี่โดน เลยเนี่ย
Esse sistema defensivo é muito bom, uma autêntica muralha.
ใจเย็นอย่าให้หลุดนะ
Mesmo que o adversário tente driblar, tente passar, tem sempre alguém bem posicionado para interceptar essa jogada.
ถ้าหลุดไปนี่โดนแน่นะทุกคน
Soares.
ร่างผมโบ้แล้วตอนเนี้ย
Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não.
โอ้
Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não?
จ่ายอะไรวะเนี่ย
É isso, é esse o jogo, Milton. A estratégia de velocidade contra-golpe.
นี่กูว่าแหละ
Lá vem a batida! É gol! Gol!
ผมบอกแล้วว่าหลุดต้องโดนแน่ ร่างผมมันโบ้แล้วเมื่อกี้
Liso, rápido, ágil. Ninguém segura.
ใจเย็น
Um deslize momentâneo explorado sem dó.
Um gol que surge do oportunismo e da precisão.
แล้วเบลโอ้เบลทันด้วย
Esse contra-ataque foi de cabeça.
เนมา
Entrou, entrou, mas no gol errado.
เข้าประตูตัวเองใช่เลย แต่ก็ดีนะคน กลับมานำเหมือนเดิมนะ
É totalmente sem querer. Você dá o seu melhor, mas essas coisas acontecem.
แบบนี้ค่อย ใจเย็นกันหน่อย สามลูก มันชัวร์ว่าอยู่แล้วนะ
Meu amigo, só uma coisa a dizer.
แทงไปที่เบลโหแล้วหลุดด้วย
Que fase!
ปั่นโค้งๆ
Defesaça de Cech.
โอ้โห
O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta.
ไม่เข้าได้ไงวะมันคุยโดนแล้วเนี่ย ไม่โดนใบแดงก็บุญแล้วนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมเล่น โดนใบแดงแม่งค่อนข้างบ่อยอะ ไม่โดนเรื่องเลย ไม่โดนอะไรเลย
Neymar.
เนมาโชว์ของผิวเลยดี
Modric. Boa bola!
เฮ้ยห้ามหลุด งั้นโดนมันรอดม่วงแน่เมื่อกี้
Neymar. Retoma a posse de bola.
สวย แปะไป
Achou a brecha. Bola enfiada.
เบล บิดเคลเลอร์โอ้โห ประตูมันเซฟบิดเคลเลอร์เบลไม่อยู่อ่ะ
Mais um!
ใช่ไหมมันโหดจริงนะลูกบิดเคลเลอร์เนี่ย
Nada!
คือหลายจังหวะนี่แบบ
Lisos, ninguém segura.
พลิกเกมได้เลยนะ
Estão fazendo uma bagunça aqui.
รายการแทงไป
Que linda batida! Foi um golaço!
Que golaço, Milton, me coloca numa sala de cinema e deixa o replay desse gol passando o dia todo, por favor.
สวย เทมา โค้งโดน
Já são 3 gols de vantagem.
เบียดอยู่นะทุกคน ใจเย็น
E como se esperava, eles aumentaram a pressão e não estão deixando.
ไม่ ได้อีก แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห4 ประตูต่อ
Que atuação de gala!
1นะเนมาร์เราเล่นอย่างดี
Bonito, jogo inteligente.
บอกเลยถ้าไม่มีเนมาร์นี่แย่นะ ตัวมันสร้างสรรค์เกมได้ดีอะทุกคน ตอนนี้ผมยังอยู่ดี3อยู่ทุกคน แต่ผมต้องขึ้นดี1แน่นอนซีซั่นเนี่ยบอกไว้เลย